สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Tales of Berseria ครับเอ้ยอย่าพึ่งดิแหมมันแควๆเลยข้างหน้านี้ดูบอกว่าจะมีปีศาจอะไรไม่รู้ครับอุ้ยรู้สึกเจอตัวบอสเข้าให้แล้วครับผมต้านทานมันไม่ไหวแล้วเฮ้ยใช้ดาบนี่เลยผมไม่อยากจะใช้เลือกเอาระหว่างชีวิตฉันกับมันแกจะเลือกอะไรผมเลือกไม่ใช้ เฮ้ยนั่นอะไรนั่นคนตายหรือคนจมนั่นมันเอ็กโซซิสนี่ เขาลื่นล้มลงไปเหรอเฮ้ย มันลองใช้ฉันแต่ถ้าให้ผมทำยังไงแล้วแต่มันคงไม่ได้ผลหรอก จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเรานะที่เราจะอัปเกรดของใส่ของเราเนี่ย
装備を強化。
แล้วได้พูดถึงอะไรโอเคก็ได้มานี่ตามฉันมานั่นแหละนั่นคือวิธีทำเข้าใจไหม
一応。
ฉันไม่เข้าใจหรอกแต่คนเล่นฉันเข้าใจเดี๋ยวคนเล่นฉันก็จะจัดการเองเข้าใจปะมารูดครับมารูดครับไม่ใช่มารูนไฟแต่อย่างใดแต่มารูดเฮ้ยลูกไม่น่าเข้ามาที่นี่เลยนะลูกเป็นคนบาปคนบาปอะไรลูกลักขโมยไงไม่ได้ลักผมชอบจะโดนจัดการ
なんか面倒ね。
อ้าวเอาจอยดับ
ตามคลิปใหม่ๆก่อนได้ที่ twitch.tv ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย